สวัสดีครับเป็นช่องชอช้างมิวสิค official ช้างสามเปียด คือเขาครับพี่น้อง เมื่อนี้มาอูครับมาอูคิดฮอดชบาแก้ว ก็เลยมายามชบาแก้วเดี๋ยว มันอย่างอีก นี่ครับ
เอาพวกกองกับของ
พ่อใหญ่ทำแหกมันมิวสิกครับ
สวีดัสสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ ทุกทินทุกแดนทุก
รู้สึกเสียใจมากครับคุณก็
แคนทุกสาย
ระบายสิ ครับ คุณก็ระบายสิมีความในใจอะไรคุณก็พูดไป
ไม่มีอะไรระบายแล้วครับ เพราะระบายออกดากหมดแล้วครับ กินยาระบายอ่อนไปแล้วครับ
อืม แล้วพญาธรรมมาเที่ยวมื้อนี้พญาธรรมพามาเที่ยวมื้อนี้พญาธรรมมาเที่ยว
อันใด อันใดก็ดีเบิดแล้วครับ
ฮะ
อันใดก็ดีเบิด
ดีบ่จังได๋ดีบ่แล้ว
ดีเบิดแล้ว
อืม เป็นได ใช้ได้บ่
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
นี่ครับนี่ครับพี่น้อง
เรื่องหมอ
มีไลฟ์แล้วเด้อครับพี่น้องมีไลฟ์มีเหลี่ยมมีไลฟ์แล้ว
เรื่องหมอบันจุนครับ
ฮะ
เอาไปลักเอาพาวเวอร์เลยพวกนู้นนะ
มันอย่างอี กคนเกียดคลิปอยู่นี่มันก็มีไปลักเอียงกันอีกเดี๋ยวนี้
กระเป๋าไม่ใช่รถติดเจ้าเปลี่ยนใจ
นะ
อย่าเปลี่ยนใจพ่อพ่อมาขันเลยขันเลย
โอ
วันนี้
ขันรถขันรถ
้ยฮะ
หานาทีเปลี่ยนใจปั๊บหลุดเลย
ไม่ต้องถอดสายเราดึงขาดเลย
หนึ่งขาดเลยเดี๋ยว เงือดไหลเนาะ คนหนึ่งขาเบิ่งรถอยู่คนหนึ่งอย่าไปลักเอา power อีกแล้วบัดนี้ มันเป็นยังไงดูนะ ฮะ มันเป็นยังไงท่านดิ มันเป็นยังไงมันก็ค่อยเหี่ยวนะ
นี่เอาเอาตัวที่สองเนี่ยตัวมันดังดีๆนี่
นั่นนั่น นั่นนั่นเรียกเอาอีกมันเรียกเอาพูดพูดได้เลยนะธรรมดาหรือ
นี่นี่นี่นะนี่นะดังดีๆดังง่ายๆนี่ตัวตัวที่สอง
มาเบิ่งรถ มันมามันก็ยิบไปปล้นเอา power เนี่ยมึงด้วยพี่น้องแล้วจังใดท่านดิเนี่ยมันเป็นอย่างก็เป็นอยากได้มันนั่นสิท่านดิ ฮะ
ของ
เขาคือว่าดังบ่ดีไม่ยอมไปเฮ็ดหยัง ฮะเอาจังไม่ให้เอาบ่
ว่าเอารถคันเอาน้ำรถคันนี้แหละป่า
มาลักถอดเอาเลยดิ
มันยังขังอยู่
อยู่บ้านมันบ่มี มันบ่มีเด้บ่มีของเด้
ถอดค่ารถแล้วเหรอครับนี่
มันถอดเอาเลยเนี่ยมันถอดเอาอีหลีได้เนี่ยมันบ่เหรียญได้เนี่ยว่ามันบ่เหรียญไว้ตอนแรกอะ
เออ
เบิ่งในเด้อเบิ่งในเด้อว่าใส่ใด ลูกพี่อ๋อเฮ็ดได้วะจังไดบุนี่ครับ
เห็นหูบ่
มาลักถอดเอา power กันแม่เงินไหลวะเนี่ยเอาเอาอีหลีว่ามันบ่เหรียญไหม นี่ครับเฮ็ดแห่อานัดซาวครับของแท้ครับ ของแท้โอ้เอาแท้ปะ ถอดแล้วเดี๋ยวถอดสายแล้วเดี๋ยว
เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป
สเปคคอตไหมปักไหมปักไฟไหม
ปักอยู่ด้านบนกัน ไหน
มันเอาปล้นเอาอ่ะพี่น้องเอาปล้นเอาเลยอ่ะ เอา อันลูกค้าอยากได้กับบ่ได้ปะเนี่ยว่าบ่มีของ แต่ว่าเอาทั้งรถก็ได้ท่านเออเอาทั้งรถก็ได้ท่านว่ามันว่ามันมันบ่เหรียญมันมาถอดเอาเลยไหม
ครับมันก็เห็นก็เห็นดิ มันอยู่หม่องเขาว่าปักนี่บ่
เสียบอยู่ power ปลั๊กหละ
นี่เสียบอยู่เขาว่าปักนี่
อืม เฮ็ดดีแล้วเฮ็ดดีแล้วอย่าให้มันห้างของเขาได้แล้วเขาจะมาจมอีกได้ ลูกพี่อ๋อจมอีกยากอีก นี่ครับ คนรักของกะรักครับค้าเบิ่งกันรถน้ำเพิ่นค้าบอกเพิ่นเฮ็ดรถเฮ็ดหยัง มันเนี่ย เป็นยังไงเนี่ยพาพี่น้องเบิ่ง เป็นไงครับช่าง คือไหมครับ คือครับช่างของแท้ครับนี่น่าใกล้แล้วครับยังอีกยังอีกเส้นหนึ่งพี่น้องเส้นอันยึกยักยึกยักอยู่หมองเนี่ย นี่ ยังอีกเส้นหนึ่ง นี่ครับชบาแก้วได้ได้แล้วได้ท้ายแล้วครับได้ท้ายแล้วเป็นไงครับช่าง
โอเค
มือมือลงสีได้ไหม <laughs> มือลงสีได้ด้วย
โอ้
โอ้ยอันนี้ก็จวดจัด
ย หาว่า
จวดจัด นี่ครับเจาะช่องลมอีกก่อนครับลมระบายพอพอ ให้เพิ่นเจาะ ใส่บานเกล็ดอยู่นี่ใส่เกล็ดลมอยู่นี่สี่ช่องเลยครับสี่ช่องเพื่อเพื่อระบายความร้อน อ่าหน้าหนาวก็พอได้อยู่ดอกครับเขาเพื่อไว้หน้าร้อนครับหน้าร้อนให้ลมเข้า ให้ลมเข้าทั้งนี้สะดวกดีๆ เพื่อระบายเครื่องปั่นไฟครับจุดสำคัญคือเครื่องปั่นไฟครับพี่น้อง นี่ครับเฮ็ดแบบนี้ครับ นี่ เรื่อยๆเรื่อยๆครับชบาแก้วใกล้สิงามแล้วมีเส้นมีสายท้ายก็ ทรงที่เลี้ยวแล้วท้ายอ่ะอีกบ่เกินสองมือแล้วแท้ท้ายอ่ะ มันเป็นงานละเอียดครับพี่น้องมันเป็นงานที่ละเอียด งานที่ละเอียดแล้วก็เลย ก็เลยต้อง ใช้เวลาก็เลยต้องได้ใช้เวลาเฮ็ดดูโดนครับพี่น้องอืม นี่ครับ นี่ พี่น้องได้เบิ่งอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ชบาแก้วเฮ็ดไปฮอดไสแล้วจังใดแน่นะครับพี่น้อง โอ้ ให้จากทางนี้ เป็นไงครับเวียดมิวสิกมาอย่างครับมาอย่างบอกพี่น้องดูมาอย่างเนี่ย
กลับบ้านแล้วครับ
แล้วแท้ที่รถอ่ะ
เสร็จแน่ๆครับผม
เจ็ดแท้ๆมือเนี่ย ของแท้เลยครับนี่ ชอช้างมิวสิกในตำนานตะกี้ครับคันนี้แหละดัง ดังสัญญาณเลื่อนลั่นคันน้อยๆอ่ะ เดี๋ยวพาไป
คันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้
นะเดี๋ยวถ่ายคันใหญ่เพิ่นก่อนคันใหญ่เพิ่นเป็นยังไงนะเฮ็ดฟ้ากันเฮ็ดอีหยังหลายอย่างแท้ โอ้ น่ะ มันลัก power มาแล้วบัดเนี่ย อันนี้เฮ็ดหยังอีหยังมันเป็นอีหยังเครื่องเนี่ยมันเป็นอีหยังเนี่ย
นี่มันดังแง่งโคตรอาจารย์
มันดังแฮงโพดดิไปเฮ็ดให้มันดังค่อยลงดิ
เดี๋ยวมันดังคอยลงครับ
มันเป็นหยังก็ว่าอาการเนี่ยโอ้ผู้ให้ตะเคียงไหม ป๊าดว่ามันออกมาจากกัน อีหยังวะ ดงขี้ฝุ่นวะ ผู้ให้อีเหลี่ยเอาไปบางบ่ทันโดนว่าผู้ให้แท้
เหมือนบ่แม่นอันนี้ของหน่วยหนึ่งครับ
ของนึงดิ อันนึงก็ได้ปีไก่นี่มั้ยดิ
แม่นครับ
เปิดว่าสันตาแดงตาเหลียกเลยดิ มันเป็นหยังมันเป็นหยังมันบ่ดังข้างนึงดิ
แม่นครับ
ยังบ่ดังอันนี้ดิ มันตายครับพี่น้องก็บ่ตายดอกมันมันบ่ดังซื่อ
แม่นครับ
เออมื้อนี้ดังอยู่ติ
ดังครบครับ
อืมมื้อนี้ดังอยู่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ เปิดมาจากงานแล้วเนี่ย เปิดมาจากร้อย
ปีกาย
ฮะ
สองร้อยสี่สิบแปดงานครับปีกาย
อันเนี้ย
แม่นครับรวมปีนี้ก็ ประมาณสามร้อยกว่าครับ
สามร้อยกว่างานเนี่ย หัวก็อีบ่ดังเนี่ยขี้ข้านมันขี้ข้านหรือเปิดดูอะไรตาแดงไร ตาแดงไร เดี๋ยวอีไปมั่งเบิ่งว่ามันเปลี่ยนน้ำหยังโปรเทคขึ้นเนาะ
แม่นครับ
โปรเทคขึ้นอ่าเดี๋ยวก็รู้ ว่าเป็นน้ำหยัง เครื่องถ้าใช้งานน่ะจังได้ก็ต้องพัง พังแน่นอนบ่รู้จะอีพังตอนใด เชียงเฮ็ดให้บ่ให้มันพังเนี่ยเฮ็ดบ่เป็นดอก ถ้าบ่อยากให้มันพังเอาเอาเอาวางไว้ซื่อเนาะ
บ่ต้องเปิดไฟครับ
บ่ต้องบ่ต้องเสียบไฟเด้
แม่น
สนโดนก็เสียบไว้หรือ
อืมเดี๋ยวมันค่อยเสียบเพราะว่าฟัง
เนาะ แล้วก็บ่ห่างบัดเนี่ย โอ้ขี้ฝุ่นมั้งพี่น้องเบิ่งขี้ฝุ่นดู ขี้ลาย เจ้าของมันก็หล่ออยู่เสียงไงโอ้มึงเสียง
มือมือสองผมบ่ใส่ในห้องแอร์เลยเด้อนี่
แม่นบ่
ฝุ่นบ่มีบ่เม็ดเลย
แล้วก็บ่ฮ้อนพร้อม
แม่นครับ
เอาบอกพี่น้องดูเนี่ยว่า
ใส่ห้องแอร์ไว้บ่ ฮ้อน เปิดลงไป จับเบิ่งเย็นสวยๆเลย
อีหลีเนี่ย
ขึ้นไปเบิ่งบ่สิพาไปเบิ่ง
อีหลีเนี่ยเอาไปรีวิวรีวิวให้พี่น้องเบิ่งป๊าดยังปั่นไฟไหมยังปั่นไฟไหมคือเท่เท่าปะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพาพาพี่น้องไปรีวิวพาเบิ่งไปเบิ่งเอ่อของอานัท
ทางจากหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ผมปล่อยไม่ได้เดี๋ยว โอ้เฮ็ดตู้ใส่ให้ดีแท้อานัทแม่ โอ้ของชาวช่างคือเฮ็ดสีลายโอ้เป็นอย่างนั้นคือโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับมันแม่นบ่ซะเด้มันตัวพี่น้องเออ
ว้ายอยู่ในห้องแอร์เย็นสวยๆเลย้ปาม
โอ เฮ็ดดีแท้ว่ะ อยู่ในนี่เลยติ
แม่นครับผมเนี่ยแอร์เบอร์ห้าอย่างดี
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งฮะนี่ไว้ในนี่เลยนะ
แม่นครับ
ป๊าด บ่มีฮ้อน
บ่มีฮ้อน
โอ
เปิดตาแดงลงไปบ่มีเป็นหยัง
้ เขาท่าแท้ว่ายังดีอะพี่น้องนี่ครับบ่เชื่อก็ ก็ต้องเชื่อครับนี่นี่ อานัทมิวสิก รถแห่อานัทซาวนี่มีแค่นี้ครับ power ใส่ power เบสสี่แท่น
แม่นครับ
ใช้แค่สี่แท่นเอง ได้เอาพัดลมดูดออกความเจ้
อะไรครับ
พัดลมดูดออกความเจ้
ดูดอกครับมันเป็นหดมันสิเป็นอากาศไอ้ความชื้นไหม
แม่นบ่
แม่นครับ
แล้วก็อันนี้ก็เขาก็แอร์ทั้งลงไปเลย
แม่นครับ
อืมนี่ครับ
ถ้าบ่ดูดอกนี่มันความชื้นที่กระจก
จากรถหลายๆคัน จากรถหลายๆคันที่ใส่ power ตัวนี้เข้าไปนี่ คือเอาไว้ในห้องแอร์ได้เลยครับมันบ่ฮ้อนมันเป็น มันเป็นคาดดีคาดดีแล้วมันบ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน อัดลงไปรถตาแดงจึงครึ่งเลยว่าซั่นอานัทมิวสิกว่า ตาบ่แดงบ่แดงกันว่ะ
โอ้ยมันต้อง สายโหดเด้คันนี้ผมบอกเลยว่าผมโหดอย่างเดียว
สัก ซัดอย่างเดียวว่าเถอะ
แม่นครับ
โอ้ประตูแม่นอีกแน่นอนเถอะว่ะยังดีอ่ะ แข็งแรงดีวะนะ
โอ้หนาหกมิลครับนี่สองสัน
เฮ้ย
หนาหกมิลกระจก
ใส่หกมิลมาดิ
แม่นครับ
อ๋อแข็งดีเถอะมา โอ้ยบ่ได้น้ำยางอานัททะลือเนี่ยปาดบักยางกว้างวะ กูล่ะ คักว่า ห่านหมอลำหมู่
<laughs>
นะ แต่ว่าอันนี้มันเอียงนี่เอียงนี่เอียงนี่
เฮ็ดทันแล้วป๋าสิ
เอียงเนี่ย
สิเพิ่นสิปูพื้น วี ไอ พี หม้องนี้
เนี่ย
ก็เลยสิเอากองออกนี่ปูพื้นใหม่
โอ้
ต่อไปนี่เหลี่ยมยบๆเด้นี่พื้นนี่บ่แม่นบ่แม่นแบบนี้ดิ
เหลื่อมยุบๆเลยเด้ ติดแอร์พร้อมบ่เนี่ยอันนี้แอร์ติเนี่ยแอร์เนี่ยอีหยัง
แม่นครับ แอร์พัดลมครับ
แอร์พัดลม
แม่น
โอ้มีฮอดแอร์พัดลม คักอีหลีโอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ ผู้ใด เบิดโอ้โตไหม
ตัวก็ต้องใช้ขาสแตนเลสนะครับ
ว้าดเก้าอี้นั่งไหมไปเอาไม้ใส่ว่าคือดีเถอะวะ
ลัสดาครับผม
จะว่าอะไรจะว่าน่ะ
โชคปั๊บโชคปั๊บขึ้นปุ๊บลงเนี่ยโอ้ยปั๊บได้เลยเนาะ
ปาดปรับได้อีกอ่ะ อ้าวคือเท่แต่ว่าอันนั้นนี่ขึ้นมารถอันนั้นนี่มีแต่แนวล้ำยุคใช่ปะ ปาดชอช่างเนี่ย ปันโบยุคโบราณเพราะไงเขาคือโบราณใช่ปะ
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป
เขาคนเขาคนรุ่นเก่าเด้เขาคนรุ่นเก่าเด้
คนรุ่นเก่า
เด้
ตั้งแต่นั้นเจ้ายังไม่มีเสาของเขาเด้
เออ
รีโมทเจ้ายังไม่มีเสาของเขา
รีโมทยังบ่มีเสาเนาะ
อืม
เจ้าเป็นคนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า ผมมีเสาอ่ะ
บ่มีเสารุ่นใหม่รุ่นใหม่ด้วย
ผมมีเสาก็รุ่นใหม่เลย
เออมันมีเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวรุ่นใหม่กว่าเป็นเด้ เออ มันปรับจังไดครับมันปรับจั่งใดน่ะ
เออ
ปรับเบิ่งดูปรับเบิ่งดู
เอ๊ะ หนังมันกับมีปรับ ขึ้นปรับลงตัวป่า
อ้าวมันห่างเลยล่ะ
เอาห้างแล้วบัดเนี่ยเอาบ่ได้แล้วบัดเนี่ยเอา ห้างจ้อย
สินเบิดแล้วนะ
นี่ดิ
บู๊ยวันนี้ย้ำอยากขึ้นได้บัดเนี่ย
อยากขึ้นเงาก็กดขึ้นแล้วเนาะนี่ดิ
เอ้าก็เท่เถอะวะ
โอ้
ว้า
อ่าที่ว่าได้ไปหามาใส่เรื่องเฮาบัดเนี่ย
ย
หามาใส่กันแล้ววะ
เนี่ยเห็นเจ้าเห็นว่ากระจกเขาเหี่ยสองชั้นสามชั้นเหี่ย
ได้ล่ะ
นี่แล้วกระจกแล้วสองชั้นสามชั้นพุ่นน่ะ
มันค่อยบ่แตกแก
เออเบิ่งบานกระจกเขาดูพุ่นน่ะก็บ่ติดแอร์อีกเนาะ
โอ้ตอนนี้เด็กน้อยก็ว่าหนาวครับป๋า
อู้น่า หนาวอีกอ่ะ
อันเนี้ยดิ
เนี่ยครับ
โอ้
มันใส่ได้พร้อมดิ
ใส่จั่งใดโดนน่ะ
อันนี้เป็นไฟเด้นี่
ใส่ในตัวมันละ
มีไฟพร้อมนี่ก็บอกงูนี่
เอ้ยว่าอยู่คักพุ่นน่ะแกล้ง
เออแจ้งจ้างบางปันมาลำมูหมดแล้ว
อ่า
จังบ้านกันหมอลำหมู่ซั่นว่า
เออ
คักอีหลีเนี่ยที่ว่าน้ำยางอีกคือซั่นน่ะ
น้ำอย่างเดียวแล้วก็เนาะ
น้ำยางอย่างเดียวเนาะเอากอบอย่างเดียวกอบมันน่ะบ่เป็นหยังถ้ากอบมันน่ะมันบ่กล้าว่าดอกถ้าเขากอบคนอื่นเนี่ยมีเลี้ยง
งานเขาอีก
อืมแต่คนกอบเขาบ่เป็นหยังแต่เขากอบคนอื่นเนี่ยมีเลี้ยงแต่ว่าเขา
นี่นี่สโมกนี่เพิ่งซื้อมาใหม่ได้ป่านี่
เอาอีกแล้วมีฮอตสโมกอีกแล้วโอ้ย
ปล่อยควันเลยนี่ ยังมือถือนี่ไฟติดเพียบเลยนี่
เฮาเฮาเฮา เฮาเอาเฮาเอาเฮาเอาเฟียงมาจุดจุดเอาได้ดอกเนาะเนาะเฟียงจุดใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
แมน
ร้านบ้านใดมีอันร้านขายไส้กรอกเนี่ยบอกเพิ่นมาจุดเพิ่นมาขายใกล้ๆเลยของเฮาอ่ะ วันนี้ควันก็ได้ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไฟส่องใส่ดีกว่าสโมกอีกบ่ได้เสียตังค์ เนี่ยเนาะ
แมนดีเบิดอันนี้ก็ได้เราไปช่องทางมาเฮ็ด
เอ้ ย คักอีหลีด้วย อืม ไปเฮาบัดเนี่ยกลับบ้านพ่อใหญ่ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับ
เอ๊ะบาดเลือดเพิ่นน่ะ แต่ว่าเฮ็ดแต่บ่ได้บาดเลือดเพิ่นบาดเลือดเล็กอะ
เออนั่นเรื่องเล็กเจ้ะ
เออนี่นี่ก็เรื่องเล็กกันนี่
เล็กเจ้ะ
แม่นครับเด็ก
เล็กกันน่ะ
อืมอ้าวเดี๋ยวน้ำยางอีก
น้ำยางอีกน้ำยางอีก
ครับผม